สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับผมอ่าที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมไม่ใช่มีเฉพาะแทรกเตอร์แล้วก็รถเกี่ยวข้าวนวดข้าวนะครับผมนี่ยังมีนะครับผมเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ อันนี้เป็นนะครับผม เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะครับก็ประมาณตัวสามตันนะครับตัวนี้ เอตัวนี้ มือสองประหยัดงบลงมานะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับผมตัวนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะครับรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่อันนี้ก็ ปีหกแปดรถใช้งานมาสองปี นะครับแท็กก็ยังถือว่าโอเคนะครับผมเป็นแท็กเหล็กนะครับตัวนี้ อ่าแต่อันนี้คือสภาพมันเดิมยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูหน่อยมีรอยนิดนึงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ดาวอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่ตอนนี้ทางร้านคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมกำลังจะลดรางสต็อกนะครับผมก็มีโปรส่วนลดให้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมรับรถจริงๆเราจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับอ่าราคาเงินสดเผื่อมีลูกค้าอยากซื้อสดนะครับผมก็อยู่ที่นะครับผม เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน แต่มีส่วนลดให้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับผมก็จะได้ จ่ายจริงๆอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามารถผ่อนเป็นรายเดือน นะครับผมตกเดือนละนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนอยู่สี่ปีนะครับ จะออกเป็นเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังสักหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ กล้องไป เอออันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ เอกสารในอาการออกก็ใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับผมอ่าสำหรับใครที่ติดตามคูโบต้าบ้านดุงมาใครเคยเล่นรถแทรกเตอร์นะครับเห็นไหมครับ คูโบต้าบ้านดุงเราจะตรวจเช็คให้นะครับ รถขุดก็เช่นเดียวกันนะครับผมตรวจเช็คให้ใหม่พร้อมใช้งานแล้วก็เก็บสีให้ก่อนส่ง อ่าโอเคนะครับผมสำหรับเราดูโปรมือสองไปแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับผมโปรมือหนึ่งกันสักหน่อยนะครับ อ่านะครับผมส่วนนี้นะครับผมก็เป็นมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภูผาก็จะพาไปดูนะครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ สามจุดสาม ตันนะครับผมเป็นตัวตู้แอร์นะครับ อ่ามือหนึ่งก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะได้ดาวถูกๆนะครับผมตอนนี้คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมเซลภูผาปล่อยโปรโมชั่นนะครับรับรถเพียง ห้าพัน บาทจัดส่งให้ทั่วประเทศไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันสักหน่อยนะครับ นี่ของใหม่เป็นไงนะครับผมก็สวยๆไปเลยนะครับ เบาะใหม่ๆนะครับผมตัวนี้ รับรถเพียง ห้าพัน บาท อ่าแอร์เย็นๆนะครับผมเครื่องเสียงใหม่ๆกิ๊บๆไปเลย นะครับ สำหรับนะครับผมรถมือหนึ่งนะครับผมเราจะ รับรถกันที่ ห้าพัน นะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมอ่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท นะครับ ก็เราสามารถผ่อนสูงสุดนะครับผมได้อยู่ที่ หก ปีนะครับผมตกเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับผมลูกค้าอยากจะวางดาวสูงกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับผมเอกสารก็ใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับผมส่วนนะครับผมลูกค้านะครับผมอาจจะมีข้อสงสัยว่าระหว่างมือหนึ่งมือสองอันไหนคุ้มกว่ากันถ้าให้ภูผาแนะนำนะครับถ้างบไม่สูงมากก็แนะนำมือสองนะครับผมประหยัดงบกว่ากันนะครับผมประมาณเกือบครึ่งล้านเลย นะครับผมฮะสุดท้ายแล้วก็ไปใช้งานแบบเดียวกันนะครับผมสายจกนะครับผมนี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมจะออกเป็นเงินผ่อนก็ติดต่อภูผามาได้นะครับเอกสารที่เราใช้เราจะใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับคนซื้อให้เต็มที่ไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับส่วนคนค้ำนะครับผมให้เต็มที่ไปเลยนะครับผมไม่เกินหกสิบห้าปีอยู่คนละบ้านเลขที่ไม่ใช่สามีภรรยากัน นะครับผมใครสนใจสามารถจองทางออนไลน์ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมสามารถจองทางเฟซทางไลน์นะครับโทรมาสั่งจองกันเรื่องผ่านเขารถไปส่งให้ถึงบ้านไปเลยนะครับผม ถ้าว่าใครถูกใจนะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยเซลภูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย